พอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจาา้างค์นานเป็นผู้ไกลจากกิเลสพอน้อมน้อมแด่พระธรรมดีพระผู้มีพระภาคเจา้าจัดไปดีแล้วพอน้อมน้อมแด่พระสงฆ์ผู้เพืเ่นนาบุญกองโลกบมก่มีนมาผู้อิงกวามีธรรมะมะงกวมีธรรมะเป็นเสียงแหงธรรมะธรรมศาสตร์พอเคใจธรรมะคุณนั้นพอพอจะเข้าใจคุณทุกใด กูได้บอกเข้าใจธรรมะคนทุกบุตเหมือนจิตใจของเฮามีไฟไม่ตลอดทุกเวลาทุกเวลาไปไปโทสะไปโมหะไปโทสะเอาอยัางมาหมดจะหมดบ่ตราก็ย้อนว่าไฟนี่เป็นไฟนรกเนะเหมือนจิตใจของเฮามันตกนรกทางเป็นละ คันจะยจะดับไปนี้ดับลงให้ได้จองเอาธรรมะเอาแกนสารเอาธรรมะที่เลกซึ่งมาดับดับมือละน้อยดีละน้อยนะดับห้อง้อยไปเสิ็นไปวันนั้นจะดับลงทันทีเหมือนไปจมเทียบไปไม่ป่าคันเอาไปคู่หนึ่งนะาน้ำคู่หนึ่งไปหมอดที่ป่านะคู่เดียวมันจะหมดหมดวะ พ่มีวันหมดเมื่อเนีะยวน้อจะงอเลยนะ้จยนำจึงหมอดอันนี้ก็ธรรมะก็การอ่านมนันจะฟังธรรมะก็ใจเนะาะาู้คูปนิมิตให้ยกอนะ่ะ มบนีห้ยกชวนนมนิมิตอย่าได้ไปใส่ใจแนวการภาวนาของของของการเคลื่อนไหวเนาะเอาภาวนายายทำเป็นว่ายาให้เล่นเก่งคำสอนเจ้า เมื่อเหนื่อยแล้ว,วลจงมาวิจารณาฟังแล้ววิจารณาใกล้ควรธรรมะกลับไปกลับมาตลออเวลาเพื่อจนเข้าใจธรรมะเ่านั้นความทุกข์กับบรรเทาลงเพื่อได้บางคนมีจิตใจอาฆาตแก่กาบันทึกธรรมะได้ฟังธรรมะน้อยหนึ่งเขาเ้าใจธรรมะบ้านที่ยวเลยเด้ การผู้ใดมีใจิตใจเขาใจธรรมะการจองมีธรรมะเป็นหลักเป็นแหลง่งฮันแข็งเขาจองอ่อนแข็งมาดับพอาะผู้คนผู้คนใดมีจ,มใจ,ใจิตใจแข็งไดอ่อนได้เขาก็จองเอาแข็งไดอ่อนได้มาดับบุคคลเหล่านั้นจิตใจของเขาจะอ่อนน้อมต่อธรรมะเหล่านั้นต่อครูบาอาจารย์ แนี่ประการอื่นอะไรหน่อบพนูกายเคลื่อนไหวหูใจนึกคิดต้องสละในการสื่อชีกิริยาบทเพียงเพียงกำหนดหูเทาเท่าทานการเคลื่อนไหว ยืนเดินนอนหรือจะนั่งทุกข้างไปรักษาความเป็นกลางของจิตไปอย่าให้ลำเลียงหากษาความกลางบต้องเดินกว่า่าต้องเดินสายให้เดินเดือดซื่อไปเรื่อยๆขณะเดินซื่อไปนะรับรถกับมรเราอิ่เลดจักรอินเลดใหญ่นะขณะลง อันไปทางขวาก็จะรถทางขวาม,มาจาขันไปทางซ้ายจะรถทางซ้ายมาเอาเวีนเลยเนาะรถทางซ้ายมาทางใดปูได้จำขันเอาไปชื่อเดยรถอันใดก็ับกายจำเอาได้อันนี้เอาจองอยืดสากลางบอกเคลื่อนไหวพอไปขวาพอจองไปชายเนาะไปชื่อเลย ถ้าความพอดีในการปฏิบัติให้เจอเนาะปฏิปัติหามาัธีมมาของคับผมองคอยอยู่อยู่สายอภาวนาไปไปไป,ไปจะจะจะคอยเห็นตรงตรงได้เห็นจิตใจของเฮา มันซับซ้อนเบิ่งยนาเดาหนาขันมาดีก็ดีใจนํำขันมาบอดีเ็นที่เป็นจายานขันเขามีคนมีเสหายเขามาเงินเอาเข้าขึ้นเงินเอามาให้เอาเบิ่ง่าเขาจะมาดีมาให้เอายเขามาหลักเครื่องเขามาตัวเอาปากกาให้เขาเข้างินเลยทำแบบมินโมเป็นโกจิตใจของเขาเป็นจายานเลย นะบางบังกรณนทำเหล่าคณะนี่ให้หนิ่งทำให้หนิ่งจะเนี่บวมีหลงจิตมันคงทางมักวิธีหักษาความปิดกลางไว้ให้ดีบ่มีขี้บีจะบ่มีโลกห่างใจ อย่าให้พระเนตรในการดูใจการเบิงใจต้องให้ประคุณประคุณประคุณการดูการเบิงจิตของต้องดูอย่างหนักปาดจะสลาดวาดภาพจะผิดคำสอน ทำมานั้นต้องเป็นไปตามขั้นตอนยืนเดินนอนกำหนดหูเบา,บาหูนุ่มๆสำเลื่อดูยางยาหวานยางสำหลานจะพิดคำอาจารย์สอนอย่าทรงกิจนอกจะขาดตอนความหึงหอนปรากฏคหอยหมดไปอนว่า อันนี้คือธรรมะเนาะพอกอใจายพอเ,เ,พเนองพัฒนาเป็นสมุทัยเนาะพัฒนาเป็นอิโรธได้หูได้เห็นก็เป็นสักแต่ว่าอย่าไปคิดจงรักษาภาวะจิตเดิมให้ปองใสระวังจงวัฒนา จะเกิดไฟราคาไฟโจจะเอาความคิดไว้ก็โอเคโอเคเอวังต้องเบิงจิตตอนเจอปัญหาว่าออเบคขาใด้แห่ไหนอุเบคขาแปลว่าการบังสวยคือไม่คือบอเคย ออกไปเป็นเนื้อของจันหาจะเป็นจะยุดอยู่เพียงแจพัะเวทดนาเพราะอินทรีนั้นทานแจกาพอ่วนผู้อื่นอินทรีเป็นแยกกาตัวตันหาจะแปรเป่าอาศัยเวลากระทบอายจนะทุกขณะไป คิดวันใบไปตามอำนาจตัณหาอันนี้คือธรรมนะมาเนกะ้ามน,นึงฟังว่าพอจะเข้าใจพอเข้าใจก็ถือความน,นโมูตะนาน่อพอเวลากันเบาหลายกับก็อจืดนะเ้า,น,าน้อยเพียงกันเอาเพียงสามวินาทีนะ่าเพลงเนะนาะขณะฟังฟังจำซ้ำอย่างจืออันนี้ธรรมะ ฟังอะไรก็บอกชื่อจะคือเบาหูขวอา,าองหูซ้ายเบาหูซ้ายองกว่าฟังคือฟังเพียงเข้าใจคือฟังเพลงก็บอกว่าอยู่นะฟังฟังธรรมะฟังเข้าใจลํบาบากอะไรปฝากไปแก่ใจดอูอ๋อสาธุการมทนานนำ